ลุมหัวใจใส่สันเชื่อ ผูกเริ่มได้ผม
ห่วย ว่าสิมา
แต่มากินนี่นะ อีน่านุ่มเบงน่ะ
ปลูกปลาเขาอีกวันนี้โอ้ย
โอ้ แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้เด้อแกงหน่อไม้เพนใส่หมู
อ่า กินเอากินเอาอีออน ซื้อมาเขาก็มุงยองแต่ละมือ บ่ได้จี้เขากินข้าวข่ากับมุงยอง ให้มันให้มันมีเชื้อเพชรในปาก จะกินออกมากินหมกปีกินน่ะนะ ได้ เช่าเองหาจะ
ใช่ได้ไประบบไหม
อืม
ลงระบบไก่วันนี้
อืมเดี๋ยวในนี่
อืมมันจะ เฮ้ยมันหักมันหอมเนาะโอ้ย
อืม
มันซา
เลยขนาดนี้
อืม เมียนขาว
จังหวะมันยากที่ล่ะ
ฮักก็สิเต็มห้องหนึ่งวะ
เออ หัว หัวกองเมียเหยิน
อืมพอยืน
หัวเซินหน้า อันนั้น มันมันที่เท่าไรส่วงเฮือ
สิบแปดบ่
ที่เปิด พวกก็ส่วนไปอันนั้นไม่แค่ก็ได้โทรมา จะไปที่อยู่อยู่เนาะท่านได้เล่า ไปไปอันนั้น ไอ้นู้ก็คุ้มไป บ่าเป็นบ่ได้ว่าให้ลงมือ หาเปิด ไปถืออีกอะ สิขางูเราอะ
ไม่แค่สิเลยนะ
บางคนไม่เคสคนละคนตัวกุศลหลายอัน บ่ให้เมื่อบ่ให้เมื่อ
โอ้แท้ลงแท้ลง
อ่า ทำให้ต่อไป บ่ได้มันพอแกนบ่มา โทรมาเลย
หนึ่งนี่บ่
อาสิบ่ไป คือ บ่ได้
เกี่ยวเดียวเนาะ นี่ก็ได้หลายเติบอยู่ แต่ว่าก็ได้ แถวเทิงนี่เขาจะงามเลยนะ เขานี่ห่วงนี่โอ้ยโอ้สวยโอ้สวยอยู่ ผัดลงไปแถวปลายหน้านะ ผัดโบงามห่วงกระตัดกระแตดไป ไปเพิ่ง ไปไปอัดคลิปเป็นเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำไปหากันหนึ่งเขาซุกพี่น้องเลย หนึ่งเขาซุกก็ไปโตเขาก็ได้ นี่ เกี่ยวเขาจะคนจะเขาสี่คน เกี่ยวเขาสี่คน ตุ๊กตู้ ตุ๊กตู้ ไอติ๊บ ไอติ๊บ ไอติ๊บก็ไอติ๊บก็บ่ตอบซ้ำ ไอติ๊บ ทักทายพี่น้องแน่ ทักทายพี่น้องแน่
ไป
ทักทายพี่น้องแน่
เดี๋ยวเขาแรง
เอ้ย
เขาแรงยง
ไหนเขาเรียกอีกเลย บอกพี่น้องมาเกี่ยวข้าวซอยแน่
ใช่ล่ะ
เด้ บอกติ
มาสิ เรียกเขาหยง
ไม่ได้พี่น้องก็มาเกี่ยวข้าวหยงไว้
เรียกเขาหยง เขาซ้ำไม่กอกมาเด้อมาเด้อ
ไปเลย
จับ
ฮะ
ใครดักเพราะว่าพี่น้องนี่เด้นี่เด้ <laughs> พี่น้อง พี่น้องในคลิปนี่เด้นี่อัดวิดีโออยู่นี่
เกี่ยวขาวบุญยงขาวซ้ำไม่กอก ซ้ำไม่กอกเลยแบบนี้
เขาสำก็
ยังแกล้งกะยิ้มเลย
โอ้ยเรื่องว่าสูบยาก่อนโคตรได้แบบนี้เงิน
เออไม่ขอสูบไปเลย
นี่ก็
สูบน้ำกันเหรอ นี่อะไร
นี่ก็เลิกไป
สูบก่อน
ใครเนี่ยมันถมเนาะอยู่นี่
โอ้ย สูบไปสูบมันเลย
สูบไผ่สูบมันจังได้ มันสิเสียแหละ ฮะ แค่ขาสูบนั่นก่อน
อ่า
ได้ขาดคอยมีสูบหน้านี่ ตายก่อนวันใดก็
โอ้ แม่ได้เห็ดของเห็ดคือแล้วยังสูบหยอกสูบยา
เรานั่งก็ได้เลย ของหูขาตา เอา
ขามันได้บ่วะ
สักหน่อยไปยัง ใส่หูลัง ไม่ดองเลยละวะ ไปนั่งไปนั่งมาเอาสลองอะไร เข้า ไปนั่งมันไปกินมันจักบาทละวะ นั่งนั่งกินอันไปกินหลานะ กินแล้วก็หิวถูกไหม นี่แล้วก็ปวดโต๊ะได้แล้วนี่ นั่ง
โอ้น้ำเลือดหน่อยเดียว
อืมขโมย กินเตะบ่เนี่ย
ก็จังยังหลายเติบบ่ได้ นี่
ลายคุณให้เขาจะกินลูกเอง
ได้ตื่น อืม
นี่
โอ้ยแม่ง
บ่แซ่ บ่แซ่คือมือ
มันมีกลิ่นบ่แม่
บ่แซ่เออ
นี่อะไร มื้อนี้แหละแซ่บกว่า
น่ะ
มันมีกระดูกหมูใส่
แม่แล้วมากับกระดูกหมู
คนละแบบคนละคนละคนละแซ่บต่างกันนะคนละ แซ่บเบิดข่อย เพราะได้เจ้ากินเจ้าแม่เพิ่นกินบ่ได้กินเค็ม
มันไม่หันเบิดบ่จริง
เบิดอะเด้
โอ้เบิดคนหมาคนหัวเผา
อืม
เตงแห่งกินผู้เดียว
<laughs>
ฮะมันก็
แล้วว่ายัง
เบิดแล้ว เบิดแล้วมันจะกินกับเบิดบอกว่า เขาจะมาเจอหน่อยหนึ่ง เบิดบุพอบอกจ้างได้พอ พักใหญ่ใหญ่ก็แค้นเฮาอยู่ประจัก
โทรบอกไหมเนาะเอามาให้อีก มามาส่งเฮือ ให้เลย
ให้ให้ต้นมีน้ำโอ้ยแมงพีบ้าน
ได้งมๆอยู่
อืม โอ้ย
โอ้ยพี่นายเขาดิงัวสิกิน กินข้องดวง
จะไปกินหอยหลายๆกว่าหมูตัวบะดำปีกมือนะ อีพอมันบ่ อีพอแล้วหมักแหละ
มันก็กินแล้ว
ยังอยู่บ่หอย
เบิด อีหยังกับบ่เรือบัดนี้
ฮะ
อีหยังกับบ่เรือ มื้ออื่นได้สิกินหยังเด้เฮาขาไก่บ่พอขาไก่ได้ขาเป็ดพอ
เออ
ฮะพอ
ฮะ
ขาไก่ได้ขาเป็ดมื้ออื่น
เฮ็ดเอาไล่แบบนี้ อ่า
ขาไก่นั่นมันสิขา
มันบ่ขึ้นเทีย เลือดแปรไม่ได้กินหลินนะเนี่ย ของกินหลินนะเลือดแปร
ก็กินข้าวหั่นติ
แต่มันเหมือนแนวกินกับข้าวนะ
เขาก็กินต้มเป็ดเท่านี้ก็กินต้มเป็ดเด็กกับเขา
เออแม่น
อืม
ลาบเลือดมันแม่นอยู่หรอกของกินกับข้าว
ก็เฮ็ดกินเลือดแปลงจักหน่อย
เห็นแต่หมูหรอกเลือดแปลงกินกับข้าวโอ้ยบ่เข้าเรื่องกันเลย
บักไผ่กิน บักไผ่บักแปะ
กล้วย
กล้วย
ก็แล้ว
แล้ว
เดี๋ยวเขาไปเอานะ
ฮะ กับข้าวเหรอ แซ่ ก็เฮ็ดบางเลย อืมอืม ดงเผือก สัตว์แห้งกินเกี้ยงกิน
กินยัง
เลือดแดง
กิน บ่ ปกติแมงอันนี้มันต้องมาช่วงดำนา
อ้าวเด้ เป็นบ้าอย่างจีน
คุ้ยมาน้ำคุ้ยงัวพุ่นเลย โอ้หุมกันนะ
หามันยังไงได้
เออ
ยำเมื่อนี้
ชื่อกินบ่ทัน
ท่านแล้วเพื่อจะอาบน้ำ
บ่แม่นว่าวันเฮาซักเครื่อง
แต่พอ
ชาหมูหวนซักฟอกซักเครื่อง
กินเอียงตอนเพลนขาไก่ตอนเช้ากินปลาแล้ว สามคนสี่คน
ต้มปลาข่อตบตบตะโต ยังยังหลายโตอยู่
อยู่ใส่ละ เนี่ยมันมาหุมเฮาแม่
ถ้าหมดต้มเขาก็เมื่อขายอื่นเขาก็เมื่อบ้านอย่างนี้เขาไปดูเนี่ย
แม่แม่อันนี้มาหุมเฮาแม่
พ่อก็เมื่อส่งเขาเนี่ย ใครไปเงี้ยนต้มกบต้มยัง
ขายก็บ่ได้ดอกปลาข่อเขาบ่นะ จะขายจะได้
ลงเอิ้นใส่ภาษีของเช้า
เอ้าโหโหหุมกันเลย หุมกันเลยหุมกันเลย
เอ๊ะใส่ย่ายสี
ไปขังเปล่า
ฮะ
ไปขังเปล่าไปเฉย
เห็นปลาข่อย เที่ยวนี้เนาะวิ่งนี่เนาะเฮ้ยเนาะ หน่อยจะติดเนาะอะใช้บุโฟกัน เอาน้ำก่อน
เออเกี่ยว
โอ้ยแม่กันนิบใส่นี่ โอ้
บ่ได้เอา